ทุกปัญหาเกี่ยวกับบ้าน พบคำตอบได้ที่ Home of Know สวัสดีครับ พบกับ Home of Know กันอีกครั้ง วันนี้เราจะมีอะไรมานำเสนอนั้น เชิญรับชมกันได้เลยครับ
สิ่งที่สำคัญและควรคำนึงถึงอย่างหนึ่งในการสร้างบ้านใหม่ คือการเลือกวัสดุผนังบ้าน ซึ่งสามารถเลือกเป็นวัสดุประเภทเดียวกัน ไม่ว่าจะเป็นผนังก่ออิฐ ที่มีวัสดุก่อให้เลือกใช้ตั้งแต่อิฐมอญ อิฐมวลเบา ซีเมนต์บล็อก อิฐประสาน หรือผนังเบา ที่มีวัสดุให้เลือกใช้ตั้งแต่แผ่นยิปซัม แผ่นไม้อัด หรือแผ่นไฟเบอร์ซีเมนต์ และการเลือกวัสดุผนังบ้านที่ต่างประเภทกัน จำเป็นต้องนำวัสดุนั้นมาเทียบคุณสมบัติ ราคา และความเหมาะสมในการใช้งานเสียก่อน ดังนั้นการสร้างบ้านใหม่หลังหนึ่ง จึงสามารถเลือกใช้วัสดุผนังที่แตกต่างกันได้อย่างหลากหลาย ถ้าจะให้เปรียบเทียบวัสดุผนังบ้าน2ประเภทระหว่างก่ออิฐฉาบปูนกับผนังเบา ข้อแตกต่างที่เห็นได้อย่างชัดเจน นอกจากเรื่องของน้ำหนักที่ถ่ายเทลงโครงสร้างเสาคอนกรีตเสริมเหล็กของตัวบ้าน คือการเลือกไปใช้งานอย่างเหมาะสม ผนังก่ออิฐฉาบปูนมักถูกนำไปใช้เป็นผนังภายนอกบ้าน เนื่องจากมีความมั่นคงให้ความรู้สึกที่แข็งแรงปลอดภัย ทนแทนต่อสภาพแดด ลม ฝน ได้เป็นอย่างดี ในขณะที่ผนังเบาเหมาะกับการใช้งานเป็นผนังภายในบ้านมากกว่า โดยเฉพาะอย่างยิ่งผนังเบาที่เป็นแผ่นยิปซัม เนื่องจากติดตั้งง่าย สะดวก รวดเร็ว น้ำหนักเบา ไม่ต้องติดตั้งตามแนวคาน การเก็บแนวรอยต่อระหว่างแผ่นวัสดุเรียบร้อยสวยงาม เพียงแค่กันเสียงรบกวนได้น้อย จำเป็นต้องฝากโครงคร่าวไว้ล่วงหน้าตามตำแหน่งตู้แขวน กรอบรูปหรืออุปกรณ์แขวนโทรทัศน์จอแบน แต่ปัจจุบันหลังจากมีการผลิตแผ่นไฟเบอร์ซีเมนต์ออกมาทดแทนการใช้ไม้ และแผ่นกระเบื้องเรียบจนกระทั่งมีการใช้งานกันอย่างแพร่หลาย ด้วยคุณสมบัติที่ทนทานต่อสภาพแดด ลม ฝน ได้พอๆกับผนังก่ออิฐฉาบปูน แต่เบากว่าผนังก่ออิฐมวลเบาเท่าตัว ผนังเบาจากไฟเบอร์ซีเมนต์จึงถูกเลือกนำมาใช้เป็นผนังภายนอกบ้านได้ด้วย แต่ก็ใช่ว่าจะมาทดแทนผนังก่ออิฐได้อย่างเต็มตัว เนื่องจากยังคงป้องกันความร้อนและเสียงรบกวนได้น้อยค่อนข้างมากกว่า เรื่องของการป้องกันเสียงรบกวนนั้นถือเป็นประเด็นรอง เพราะเมื่อไหร่ที่ผนังนั้นมีช่องเปิด เสียงรบกวนย่อมผ่านเข้ามาตามแนวรอยต่อระหว่างวงกบกับตัวบานเปิดได้ง่ายกว่าการผ่านทางผนังทึบ ประเด็นสำคัญคือเรื่องป้องกันความร้อน ผนังโครงเบาจึงต้องได้รับการปรับปรุงด้วยการเติมฉนวนกันความร้อนไว้ภายในช่องระหว่างแผ่นวัสดุผนัง ทำให้ผนังเบาพื้นนั้นมีสมบัติป้องกันแสงแดดความร้อนได้ดีกว่าผนังก่ออิฐฉาบปูนเสียอีก ขณะที่ราคาค่าก่อสร้างก็เพิ่มสูงขึ้นกว่าเท่าตัวเลยทีเดียว ถ้าให้มองลึกลงไปถึงงานก่อสร้าง งานผนังก่ออิฐฉาบปูนใช้ช่างชุดเดียวกันกับงานโครงสร้างคอนกรีตของตัวบ้านได้ เนื่องจากเนื้องานใกล้เคียงกัน ส่วนผสมผนังเบาจำเป็นต้องหาช่างอีกชุดที่มีความชำนาญเฉพาะทางมาติดตั้ง และมีค่าแรงติดตั้งคิดต่อหน่วยสูงกว่าผนังก่ออิฐ แต่ก็ใช้ระยะเวลาในการก่อสร้างน้อยกว่า ภาพรวมของค่าจ้างแรงงานในการก่อสร้างทั้งสองประเภท จึงไม่แตกต่างกันมากนัก มาตรฐานงานก่อสร้างนั้นขึ้นอยู่กับทักษะฝีมือ และความสามารถของช่างเป็นสำคัญ ในส่วนมาตรฐานของวัสดุก่อสร้าง สำหรับงานก่อสร้างผนังทั้งสองประเภทนั้น เรียกได้ว่ามีมาตรฐานที่เท่าเทียมกัน ทั้งอิฐมวลเบาหรือแผ่นไฟเบอร์ซีเมนต์ต่างก็ถูกผลิตออกมาจากโรงงานด้วยเครื่องจักร ดังนั้นวัสดุทุกชิ้น ทุกหน่วยจึงมีขนาดความหนาที่เท่ากัน อีกทั้งยังต้องผ่านการตรวจสอบคุณภาพตามเกณฑ์ในระดับสากล จึงควรเลือกวัสดุที่มีตราสัญลักษณ์มาตรฐานโรงงานอุตสาหกรรมกำกับไว้เป็นสำคัญ ไม่ว่าจะเป็นผนังก่ออิฐฉาบปูน หรือผนังโครงเบาจากแผ่นไฟเบอร์ซีเมนต์ เมื่อเลือกใช้ผนังภายนอกบ้าน ควรทาสีเคลือบผิววัสดุเอาไว้ จะช่วยป้องกันความชื้น ทำให้ใช้งานวัสดุได้อย่างยาวนานยิ่งขึ้น นอกเหนือจากการติดตั้งวัสดุมาตรฐาน การติดตั้งที่ถูกต้องของผู้ผลิตแล้ว ผนังบ้านเป็นเพียงชิ้นส่วนที่ใช้กั้นขอบเขตแสดงความเป็นเจ้าของ ให้ความรู้สึกมั่นคง ปลอดภัยเช่นเดียวกับรั้วเท่านั้น ไม่ได้รองรับน้ำหนักเสริมความแข็งแรงให้กับตัวบ้านแต่อย่างใด แต่หากเลือกใช้วัสดุผนังให้เหมาะสมนั้น จะส่งเสริมให้ผู้อยู่อาศัยมีความสุขมากยิ่งขึ้น